jn rich group เปิดโอกาสให้กับผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ใช้งานเทคโนโลยีที่ง่ายสะดวกมั่นคง และปลอดภัยภายใต้บริษัท jn rich group อย่างมีประสิทธิภาพ jn rich group มุ่งเน้นพัฒนา และสนับสนุนผู้เข้าร่วมใช้งานทั่วโลกบนแพลตฟอร์มของบริษัท โดยมีการโปรโมทเชื่อมโยงกับสื่อหรือแอปพลิเคชันต่างๆ บริษัทได้สำรวจตลาดทั่วโลกและกำลังได้จัดตั้งสำนักงานในหลายประเทศ ครอบคลุมทั่วทั้งเอเชียยุโรปอเมริกาและภูมิภาคอื่นๆ อาทิเช่น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี อิตาลี ฝรั่งเศส เกาหลี ญี่ปุ่น และมาสู่เป้าหมายต่อมาล่าสุดคือประเทศไทย ได้จัดตั้งขึ้นในนามบริษัท jn rich group โดย jn rich group ได้รับอนุญาตจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์แห่งประเทศไทย ในประเภทธุรกิจ กิจกรรมของบริษัทโฆษณา โดยวัตถุประสงค์ของบริษัทคือโปรโมทและรีวิวแอปพลิเคชันทุกประเภท แผนการตลาดที่ดีของบริษัทในอนาคต jn rich group ต้องเป็นบริษัทที่มีนโยบายชัดเจนปลอดภัย และเป็นที่ยอมรับมากที่สุดในอนาคต